รวมรถ BMW X Series มีให้เลือกหลายรุ่นเริ่มต้นที่ราคา 499,000 บาท มาเริ่มที่คันแรก BMW X1 S Drive 18i X Line ตัวรถสีขาวภายในสีน้ำตาลตกแต่งลายไม้ เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซี ได้ยางปีใหม่ 2024 พร้อมใช้งานสุดๆ ราคาน่าตกใจ 499,000 บาท ใหญ่ขึ้นมาหน่อย BMW X3 X Drive 20D Highline คันนี้มากับตัวรถสีดำขับเคลื่อน4ล้อเครื่องยนต์ดีเซล ประวัติดี service ครบ จบพร้อมเดินทาง ภายในก็ยังสวยเบาะสีแดงปรับไฟฟ้า ราคาเบาๆ 699,000 บาท ต่อกันที่ BMW X3 X Drive 20D M Sport คันนี้มี BSI ถึงปี 2025 เลยนะคะ โฉมนี้มองยังไงก็สวยน่าใช้ หลังคา panoramic sunroof เครื่องยนต์ดีเซล ภายในสีน้ำตาลกว้างขวางนั่งสบาย ราคา 1,890,000 บาทเท่านั้น มาถึงพี่ยักษ์ใหญ่ BMW X5 X Drive 30D M Sport คันนี้ฮอตมาก ๆ รุ่นท็อป เครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบ 3,000 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ หลังคา panoramic glass roof ภายในกว้างมาก ๆ ฝาท้ายสามารถเปิดได้เป็น 2 ส่วน เห็นคันใหญ่ ๆ แบบนี้ประหยัดน้ำมันมากเลยค่ะ ราคาดีมาก 1,390,000 บาท หากลูกค้าท่านใดสนใจทักหาแอดมินได้ทุกช่องทางเลยค่ะ